สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ ชาวราศีเมถุนก็จะเป็นคนที่มีความฉลาดนะคะ เป็นคนช่างสงสัย ช่างพูดช่างคุย มีความอ่อนโยนนะคะ เป็นผู้ที่มีวาจามีเสน่ห์เนาะ เป็นลักษณะของคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ และก็รักอิสระมากๆนะคะอ่ามาดูกันนะคะว่าเดือนนี้ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินการงานความรักนะคะ เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ แล้วก็ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ฟังแล้วก็พิจารณานะคะ อย่าเอาไปตัดสินเรื่อง ที่จะต้องตัดสินใจประเด็นใหญ่ๆเนาะ เพราะว่า มันเป็นการเปิดไพ่พลังงานรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อ่ามาดูกันนะ ขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ใบแรกนะคะ ราชินีถือเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีเงินมีทอง เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคง เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่เป็นลักษณะของเศรษฐี เป็นผู้หญิงที่มีเงินมีทองก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงมากๆเลยนะ นะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างนิ่ง เป็นความมั่นคง นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ ยังมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างนะ ที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะ แต่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นและเอาชนะต่ออุปสรรคปัญหารอบข้างเหตุการณ์รอบข้างที่เข้ามาได้นะคะ และเป็นพลังงานของธาตุลมของคุณก็คือมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจนะ คุณยังสับสนลังเลใจบางสิ่งบางอย่างยังไม่แน่ใจนะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับงานในลักษณะที่เป็น งานออนไลน์อะไรประมาณนี้เนาะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาก็ได้นะคะ และนะคะ คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเหมือนกันนะ จะต้องแบบระมัดระวังนิดนึง เพราะว่า อัศวินถือดาบเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ขับรถเร็วเหมือนกันนะคะ แล้วก็การใช้คำพูดอารมณ์ของเขาค่อนข้างที่จะมุทะลุ แต่ก็เป็นไพ่พลังงานที่ดีนะคะ มีเรื่องที่ คุณจะต้องตัดสินใจ อย่างรวดเร็วและต่อสู้ หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนประมาณว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลอย่างกระทันหันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อไปทำงานอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ซึ่งถามว่ามีอุปสรรคไหมมีค่ะ แต่คุณต่อสู้ฝ่าฟันและเอาชนะได้นะ พื้นฐานของคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่แบบมีความรัก ให้กับคนอื่นนะคะ หรือเป็นคนที่แบบ มีความอ่อนโยน และมีความมั่นคงด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยคือความรัก การเติมเต็ม มีความสุข ได้กินของอร่อย ได้ของที่ชอบ เติมเต็มตัวเองได้ หรือมีคนหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ ให้กับคุณนะคะ หนึ่งถ้วยคือความรัก ความสุขนะ การงานของคุณช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แบกรับหน้าที่มากมาย เป็นในเรื่องของภาระในครอบครัวก็ได้นะ เป็นภาระหลายสิ่งหลายอย่างมากๆ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยก็ งานเยอะมากๆ ทำงานแบบแทบทุกวันเลยนะคะ บางคนแบกงานกลับไปทำที่บ้านด้วยนะ แล้วก็ดวงของคุณนะยังเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงที่เป็นในลักษณะที่ มีความร่ำรวย มีความสุขนะคะ หรือเป็นตัวคุณก็ได้นะ หรือหากคุณมีปัญหาในช่วงเวลาในเดือนนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือ นะคะ จากผู้หญิง จากผู้หญิงที่มีความร่ำรวย หรือแม่ของคุณก็ได้ หรือภรรยาของคุณก็ได้นะคะ และก็ เรามองว่า และอีกกรณีหนึ่งคือมันเป็นไพ่คู่เกิดขึ้นก็คือคิงถือเหรียญนะ เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีเงินมีทอง เป็นเศรษฐีอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนได้บ้าน ได้อสังหา หรือได้เดินทางติดต่อไปดีลงานกับ ผู้หลักผู้ใหญ่คนมีเงิน เป็นผู้หญิง กับผู้ชายที่เป็นในลักษณะของเศรษฐีนะคะ ประมาณนี้นะ ตัวคุณในเดือนนี้ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ เป็นพลังงานของที่มีความเหนื่อยล้า ทำงานเยอะ นะ ทำงานเยอะมาก หลายอย่าง แบกรับภาระทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็ได้ มีการหมุนเงินนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือมีคนที่เป็นในลักษณะ ผู้ที่มีความขาดแคลนในเรื่องของการเงิน มาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้นะ เรามองว่าตัวคุณเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็มีเงินมีทองนะคะ สี่ดาบมันเหมือนเป็นอาการของคนที่อยากพัก อยากนอน อยากสงบอะไรอย่างนี้นะคะ นะ คุณอาจจะอยากพักผ่อน อยากทำสมาธิ หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะชอบทำสมาธิในช่วงเวลากลางคืนก็ได้นะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์เรามองว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณอ่ะ คุณมีการที่ได้เดินทางหรือมีการ เอ่อ เกี่ยวข้องกับพลังงานความรักขึ้นมาเหมือนกัน ได้รับความรักเป็นพลังงานความรักที่ดีนะคะ แล้วก็ มันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างในช่วงนี้ แต่คุณน่ะพยายามที่จะนิ่งนะคะ นิ่งเพราะตัวคุณเองเป็นคนที่รักครอบครัวนะ แต่อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ และก็เป็นความรักที่มั่นคงนะ คุณมีภาระหลายสิ่งหลายอย่าง มีตัวแปรอื่นเข้ามานะคะ แล้วตัวคุณอ่ะช่วงเวลานี้ค่อนข้างใช้ความคิด แล้วก็มีการแบบสับสนลังเลใจ เหมือนปิดกั้นความรู้สึกตัวเองบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ บางคนแบกรับภาระในเรื่องของจิตใจ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ คุณรู้สึกเหนื่อย คุณอยากพัก คุณไม่อยากจะโฟกัสในเรื่องของความรักซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าไพ่พลังงานพื้นฐานของคุณอะมันเป็น บางคนอาจจะมีปัญหาในความสัมพันธ์ กับคู่รักคนรักก็ได้ มีการถกเถียงกันบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือมีตัวแปรอื่นก็ได้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า สับสนลังเลแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพักจังเลยในช่วงนี้ไม่อยากจะดิวกับใคร ไม่อยากจะพูดกับใครเยอะสักเท่าไหร่ เออ อะไรประมาณนี้นะคะ โดดเด่นมาเลยนะสำหรับคุณในเดือนนี้ เป็นไพ่คู่เกิดขึ้นนะคะ ราชินีถือเหรียญกับราชาถือเหรียญนะ บางคนได้พบคู่เป็นความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กันนะ ยังมีความสุข นะคะ ยังเรายังมองว่าตัวคุณเองก็ยังมีความสุขดีนะคะ แม้ในบางครั้งจะรู้สึกเหนื่อยๆบ้างอะไรอย่างนี้นะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับความลุ่มหลงนะ บางคนนะคะอาจจะ อยู่ในสถานการณ์ที่แบบไปลุ่มหลงบางสิ่งบางอย่าง ก็เป็นได้นะ มันเหมือนว่าเป็นพลังงานความลุ่มหลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นอดีตของคุณที่ผ่านมาก็ได้นะ ไพ่ใบนี้มันหมายความว่าบางคนมีปัญหา นะคะ คุณจะต้องช่วยเหลือตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานอาชีพนะคะ เพราะว่าอย่างไพ่ใบนี้คือ ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น ต้องพยายามต่อสู้เอง ทำงานเยอะมาก เหนื่อยมากนะ คนรอบ เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ย เขาก็ไม่ได้ช่วย support คุณ อ่า คุณเห็นไหม มันแบบช่วยได้อะแต่ไม่ช่วยนะคะ แล้วก็ยื่น อ่า ข้างหลังของเขาอ่ะ เขาคือมีบันไดที่ยาวนะ แต่เขาไม่ให้ เขาให้บันได ที่เล็ก ก็หมายความว่าคุณอ่ะ ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานสำหรับบางคน คุณจะต้องต่อสู้เอง คุณต้องลุยเองนะคะ ถึงจะชนะนะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณมีอาการเหนื่อยล้า อยากถอดใจ อยากพัก บางคนอยากลาออกงานก็ได้นะคะ มันเหมือนมีอุปสรรคในเรื่องงานเข้ามาสำหรับบางคนนะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับคนที่มีความคิด นะคะ ความคิดจินตนาการ ความอยากมีอยากได้ อยากร่ำอยากรวยนะ เป็นการใช้ความคิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ มันเหมือนว่าอุปสรรคปัญหาในช่วงเวลานี้ของคุณนะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ การเงินก็ได้นะ เป็นไปได้หลายรูปแบบมากๆ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน แล้วก็มีความ ขาดแคลนในเรื่องของการเงินก็เป็นได้นะคะ ซึ่ง คุณ ต่อสู้เอง ทำงานหนักเอง และ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นในลักษณะผู้หญิงที่เป็นภรรยาของคุณ หรือเป็นแม่ของคุณ และเงินที่คุณจะได้มาอาจจะเป็นเจ้านายของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนร่ำรวยที่เป็นในลักษณะของ King of Pentacles King of Pentacles อาจจะเป็นเศรษฐีมีเงินหรือเจ้านายก็ได้นะคะ อ่ะมาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกบ้าง งานเหนื่อยเยอะ หนักนะคะ ในเดือนนี้นะ แล้วก็อาจจะเสียเงินเสียทองไปกับกิเลสตัณหาบางสิ่งบางอย่าง เช่น เสียเงินไปกับของที่คุณชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือหมดเงินไปกับอาหารการกิน หรือเป็นคนที่แบบชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า The Empress เขาค่อนข้างที่จะแบบใช้เงินเก่งเหมือนกันนะ เปย์ตัวเองเก่งกัน แต่เรามองว่าพื้นฐานของคุณอ่ะ เป็นคนที่อบอุ่นใจดี มีความรักนะคะ เป็นหนึ่งถ้วยนะ พลังงาน เอ่อ รอบข้างของคุณลูกน้องบริวารก็ยังมีความรักดีๆ ยื่นมอบให้กับคุณ ตัวคุณเองเป็นคนที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัว แล้วก็ถ้ามีความรักก็เป็นความรักที่มั่นคงนะ อ่ามาดูกันต่อ เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะ บางคนได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัว ไปเยี่ยมญาตินะคะ มีความสุขใช้เวลาว่างอยู่กับครอบครัวนะ มีรอยยิ้มนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะ พื้นฐานของคุณนะคือเป็นคนที่รักครอบครัวและครอบครัวนะคะ ได้รับการ support จากครอบครัวนะ บางคนได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวด้วยนะคะ อ่านอกจากนี้ตัวคุณเองยังโดดเด่นในวงสังคม มีแฟนคลับนะ มีคนแอบถูกใจคุณผ่านโลกออนไลน์นะ มีคนกดไลค์รัวๆเลย นั่นก็หมายความว่าคุณโดดเด่นในสื่อออนไลน์ด้วยนะ สำหรับบางคนนะคะ แล้วก็เหมือนมีอาการของมีคนแอบชอบ มีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คือเป็นพลังงานของคนที่ใช้เวลาว่างอยู่กับครอบครัว มีความสุข การกินอาหารนะคะ เหมือนแบบบางคนเป็นผู้หญิงที่เป็นในลักษณะของแม่ศรีเรือน ชอบอยู่บ้านนะคะ เนี่ยเป็นพลังงานของราชินีถือเหรียญ คือคนที่แบบมีความรักที่มั่นคงนะ มีความร่ำรวย แล้วก็ห่วงใยผู้อื่นเสมอ และยิ่งเป็นคนในครอบครัวของคุณเนี่ย คุณจะเป็นคนที่แบบมีความเข้าอกเข้าใจ ห่วงใยครอบครัว ทำอาหารเก่งด้วยนะคะ แล้วก็ความสุขของคุณก็คือการได้ทำอะไรดีๆให้ครอบครัว ทำอาหาร กินข้าวร่วมกัน อะไรประมาณนี้ เป็นพลังงานของรอยยิ้ม ความสุขขึ้นมาเลยนะ ไพ่ครอบครัวขึ้นมาด้วยกันหลายใบเลยนะคะ แล้วก็ The Empress ยังเป็นคนที่ มีความสุข มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคง มีความร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกิน เรามองว่าปัญหาของคุณในช่วงเวลานี้นะ อาจจะเป็นน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะชอบกินน้ำหวาน เกี่ยวกับพลังงานของน้ำนะ ที่ขึ้นมาเนี่ย น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น กินของอร่อย อ่ามาดูกันต่อนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สามดาบนะ มันเหมือนว่าเป็นพลังงานของคนที่มีความทุกข์ใจกังวลใจนะคะ หรือข้าวของที่บ้านเสียหาย เป็นรถลายานพาหนะ หรือว่าเป็นไฟ เกี่ยวกับการที่ต้องปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องสุขภาพนะ อาจจะเป็นแบบซ่อมไฟน้ำรั่วแอร์รั่ว หรือมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงซ่อมแซมอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะ จงระวังความเสียหายอย่างรุนแรงนะคะ จะเกิดอุปสรรค ความขัดแย้ง หรือถูกทำร้ายร่างกายหรือจิตใจก็ได้นะ ควรรอบคอบระมัดระวังในทุกสิ่งที่ทำนะคะ จงยอมรับและแก้ไขมัน และหลีกเลี่ยงสังคมชั่วคราว เออ คุณจะต้องระมัดระวังในช่วงเวลานี้ด้วยนะ เพราะว่า มันเป็นความทุกข์ใจกังวลใจ ห้าเหรียญก็เป็นพลังงานของความขาดแคลนในเรื่องของสภาวะจิตใจ การงานของคุณต้องสู้ต้องลุยลำพังเลยนะคะ งานเยอะมากๆ ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครเลยเพื่อนร่วมงาน แม้กระทั่งเขาสามารถช่วยได้เขาก็ไม่ได้ช่วย ตัวคุณเองต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ แล้วก็ยังเป็นพลังงานของ เอ่อ การเสียเงินเสียทองไปกับบางสิ่งบางอย่างด้วยนะ แล้วตัวคุณเองอยากได้รับความมั่นคง อยากมีความร่ำรวยเกิดขึ้นมาก คุณกำลังคิดวางแผนอยู่ว่าจะทำยังไงนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาเตือนคุณนะว่า จะต้องเอ่อระมัดระวังนะคะ ทั้งร่างกายและจิตใจ ระวังคำพูดสำหรับคนที่เข้ามาพูดไม่ดีส่อเสียดทำให้คุณเสียอกเสียใจ นะ ถ้าเป็นในความสัมพันธ์เราก็มองว่าบางคนก็มีอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งมีตัวแปรอื่นเข้ามามากมายนะ สภาวะรอบข้างของคุณอาจจะมีคน ตัวแปรอื่นๆ บุคคลที่สองที่สามที่สี่เงี้ย ในสภาวะจิตใจของคุณนะคะ มันมีความรู้สึกเหนื่อย แบกรับภาระมากมายในเรื่องของจิตใจ สับสนลังเลใจไม่รู้จะทำยังไง เหนื่อยล้าเหลือเกินนะ คุณอยากพัก คุณเลือกที่จะนิ่งนะคะ แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ ถ้าเป็น คนที่ยังเป็นคู่กันอยู่ก็คือเป็นความรักที่มั่นคงต่อกัน เป็นไพ่คู่เกิดขึ้นนะ เรามองว่าพลังงานของคุณค่อนข้างดีก็คือเป็นคนที่มีความสุข ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวได้กินอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่แบบ มีรอยยิ้มมีความสุขนะ ปัญหาที่เจอในช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะนะ กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ